คือกูเป็นเซเลบเว้ย
ไม่ มึงไม่ใช่เซเลบกูเซเลบ
กูก็ไม่ได้หมายถึงมึงกูหมายถึงกู
ไม่ใช่มึง
ไอ้ที่เป็น
ก็ไม่ใช่กู
ไอ้ที่เป็นดอกเวอร์
ไม่ไม่ใช่มึง
ก็ไม่ใช่มึง
นะ
อะไรอะไรมึง
อะไรไม่ใช่มึงมึงอะมึง
กูอะมึงมึงอะอะไร
ไม่กูอยู่นี่กูไม่เกี่ยว
ไม่กูไม่ใช่มึง
ไม่กูอยู่นี่
กูก็ไม่ต้องเกี่ยวดินี่มึง
มึงนั่นมึง
แล้วกูใคร
ไม่พี่กูไม่ใช่ใคร
นี่ใคร
ไหนไหนไม่ทำ quest
เวทเวท เวทไหมอยู่ข้างบน
กูตาย
โอ้ยแล้วผมเป็นไอ้นั่นนะตาเออกูยังไม่ได้เล่นเลย
คือมึงกูมันผมเนี่ยเดินมาด้วยกันแล้วกำลังจะเดินกันไปแล้วก็ผ่านอะไรแล้วเดินลงมาก็มาเจอศพที่ไหนแต่ไม่เห็นใคร
ดังนั้นก็ต้องเป็นอะไร
อะไรวะ โอ้เสียงก็อดซิลล่าอยู่ไหนวะขอไปดูหน่อย
รู้เลยว่าใคร ไปไหนอะพี่
ไปดูแป๊บ
ไปไหนอะ
ไปดูก็อดซิลล่า
มันฆ่ากูทำไม
มึงสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างว่ามีคนตายนะมีคนตายจริงด้วยเห็นไหม
เหี้ยโคตรโหดอ่ะ
แล้วทำไมมึงไม่หาศพ
เออว่ะมึงลืม
แทนที่
ตรงไหน
เฮ้ย
มึงจะเดินหาศพมึงเดินมากดกิ่งทำไม
เฮ้ยมึงขอโทษ
ทำไมทำไมมึงถึงรู้อ่ะทำไมมึงถึงรู้ว่ามีคนตายอ่ะ
มึงมีมึงมีเซนส์มีเซนส์มึงเห็นมึงสัมผัสได้
เหี้ย
มึงเป็นอีนิ้งเหรอ
มึงโหดมาก
ใช่ใช่เพราะว่ามึงมายืนกระซิบข้างใครว่ายังไม่มีคนตายยังไม่มีคนตาย
เอาโหวตโหวตโหวต
กูไม่อยู่อะไรครับ
อะไรวะเนี่ย
ก่อนโหวตก่อนโหวต
โอดใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เหนื่อย
ไม่มีใครอ่ะ
ใครก็
ไม่นะ
พี่ไง
ใช่ไงใครไง
อ้าว แล้วตอนนี้ขาดใครตอนนี้เหลือใคร
อ้าว
ใคร
มีกู
เออใครไปไหน
แล้วพี่ไทยไปไหน
ใครไปไหน
ใครใครหาย
ใครอยู่ไหน
ใครหาย
ใครหาย
ใครหายไปไหน
โอ้ย
เออผม เอ้ย เออ ผมเจอ เออ กูเจอศพผมเฮ้ย
อะไรถามมึงหน่อย อะไรถามมึงหน่อย มึงเดินผ่านใครมาบ้างทำไมเสียงมึงเป็นอย่างนั้น
เดินผ่านที่ไหน แล้วก็อยู่กับไหน แล้วก็เห็นผมเป็นศพอยู่ข้างล่าง ผมเลยกดผมเพื่อ report ผมอีกทีนึง แล้วสรุปใครเป็น
ใครไม่ได้เป็น
ใครเป็นใช่ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
มาด้วยกันใช่ไหม
กดไม่ติดกดไม่ติด
ผมจะชนะสูตรจบไปปั๊มให้ผมก่อนอย่าเพิ่งไปไอ้ปั๊มให้ผมก่อนผมจะชนะสูตร
อย่าช่วยอย่าทำให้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 อย่านะมึงอย่าทำกูมึงอย่าทำกู
เป็นจริงด้วยพี่
เห็นใครขี้ไม่ได้เลย มึงจะฆ่าใครอย่างเดียวเลย ใครขี้แป๊บเดียว โอ้แย่ว่ะ
เฮ้ยอะไรกูทำอะไรอย่ามายุ่งกับเราออกไปไกลๆเลยอย่ามายุ่งนะเว้ยเอ้ยไม่ใช่อย่าพูดผิดอย่ามายุ่งกับผมสวัสดีครับผมผมเจอมึงผมเจอมึงอยู่ตรงที่ลานบ้านครับใกล้ๆตรงสตูดิโอถูกอำพรางศพไว้ตรงหญ้าครับผม
ถูกอำพรางศพไปตรงหญ้าไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้ไอ้ไอ้
แล้วเขาปาดกันเอง
เออ
พี่พี่มึงพี่มึง <laughs> ผมผมรู้สึกว่าใครนี่เขาเป็นหลายรอบแล้วนะ
จริง
ผมว่าเราควรแบบ
อุ้ยนั่น
เออน้องตาม
เราเราไหมเรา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 ร่วมมือกันไหม
เรา
ร่วมมือกันไหม
จัดการที่ใครกันเถอะ
ใครมันจะไปเป็นทุกรอบขนาดนั้น
เป้าหมายเราอยู่ที่ใคร
กูกู
กูเป็น
กูมีปืนใช่ไหม
กูมีปืน
ไป
กูกูพร้อมสละชีพปะ
พร้อม
ปะ
กูพร้อมคามิคาเซ่
แต่ผมผมต้องปกป้องกูไอ้ไม่
สวัสดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคน
เกือบแล้ว
อะไรกันไปไหนอะไปด้วย
คามิคาเซ่ปฏิบัติการคามิคาเซ่หน่วยรบพิเศษ
อุ้ยอ้าว
โอ้ย
กูว่าใช่
โอเคไป
ทำแต่ทำไมอะไรมองทิ้งตาม
อ่ะใครเป็นปะเนี่ย
มีระเบิด
ใครอีกแล้วใครอีกแล้ว
ใครเป็นปะเนี่ย
ใครไม่ได้เป็นใครอยู่ห้องสมุดคนเดียวเดี๋ยวเราไม่ได้เป็นนะจะไม่ได้เป็นนะ
ก็ก็ก็ขอโทษครับถ้าไม่เป็นก็ขอโทษครับ
เฮ้ยช่วยด้วยทุกคนใส่ร้ายใครใครมันจะไปเป็นทุกรอบขนาดนั้น
เราจะทำยังไงดี อุ้ย
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีพิราบหรือเปล่า
ที่ไหน
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อะไร
อะไร
อะไรอ่ะ
ไหมไหมเพิ่งกลับมาจากห้องน้ำเมื่อกี้เดียว
อยู่ห้องอาหารอ่ะ ก็คือเดินเดินมาจากห้องสมุดแล้วก็เข้าห้องอาหารแค่นั้นเอง
เชี่ยไม่มีข้อมูลเลยเหรอ ฆ่าไปสองนะเฮ้ย
เฮ้ยใครเป็นหรือเปล่า
ใครอีกแล้วเหรอ
คนโหวต
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใคร
ใครอ่ะ
ไม่โหวตกูอีกแล้วเหรอกูก็ไม่เป็นสามตาติดหรอกมั้ง
กูกูไม่ได้เป็น
ใครมันจะไปเป็นทุกรอบขนาดนั้น
ใครครับเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยกู ยินดีต้อนรับพี่จะเป็นไร
อะไร
กูจะเป็นไรครับ
เออ
กูจะเป็นไรครับ เป็นไก่เลยพี่
คุณคุณเลือกอะไร
เอ๊ะเป็นไก่
ได้เลย
เฮ้ยแล้วคุณเป็นไงครับพี่ จัดไปครับ กู เจอกัน
จะไปนะคุณ เราจะ
เอาละ
เอาละ
แผน
พร้อมไหม
อะไรไม่รู้ พร้อมแล้ว
ไปเลย
ไปเลย
คุณจะค่อยมานะคุณนะ
กูกูต้อง
กูชุบกูชุบ สวยคุณสวย
ไปดิไป
มันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้
Double kill. Triple kill.
ตัวซับกูตุย
เฮ้ สีเหลือง
โอ้ยไม่ยอมไม่ยอม
แป๊บนึงนะ
ใครครับ
สีสีอื่นเขาวอนเดือดสีเหลืองแม่งมาเก็บทีหลังสุดเลยอะคน
ว้า
ข้างหลังข้างหลัง
เจ๋ง
ไม่นะน้องมัน กูจะล้างแค้นให้น้องเอง
อืม มันเอาอ่ะ
ชิบหายวงวงพี่วง
เดินขึ้นเลย
อะไรมึง เหี้ยอะไรมึงไม่โหด
ใครมันจะไปเป็นทุกรอบขนาดนั้น
ใช่ค่อย